นี่เป็นประหลอดเพชรใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมนี่คือประหลอดเพชรครับผม
ครับประหลอดเพชรกับ เหล็กไหลเปียกต่างกันยังไง
เหล็ก มันก็ใกล้เคียงกันมากครับผม
ครับ
พูดถึงว่าเหล็กเปียกก็จะมีวรรณะที่นิ่มกว่า
ครับ
เหล็กประหลอดเพชร
เหล็กไหลเปียกสามารถเป็นน้ำได้เมื่อโดนความร้อน
ใช่ครับ ประหลอดเพชรก็สามารถเป็นน้ำได้เหมือนกันแต่ว่าวรรณะที่มาใกล้เคียงกันมากแต่
แต่ถ้าประหลอดเพชร อยู่ในตระกูลเดียวกัน
อยู่ในตระกูลเดียวกันแต่มีความแวววาว แล้วก็เนื้อจะแข็งกว่า
ความแวววาวเนื้อจะแข็งกว่า
แข็งกว่า สามารถหักออกจากกันได้ นี่คือประหลอดเพชร
คือพูดง่ายอยู่ตระกูลเดียวกันแต่เขาชั้นจะสูงขึ้นกว่าหน่อย
แต่คนละเรื่องกับประหลอดสำเร็จนะครับผมประหลอดสำเร็จจะมองกว่า
ครับครับ จะเป็น อีกชนิดในตระกูลเดียวกันแต่เป็นอีกชนิดหนึ่งอีกประหลอดสำเร็จ
อีกชนิดหนึ่งครับผม
ประหลอดสำเร็จชนิดอัญเชิญ
ครับผม
โอเค
แล้วตัวนี้ก็เป็นใน
หยาดน้ำฟ้าเหรอเป็
หยาดน้ำฟ้าจำพวกประหลอดอากาศ ที่
นหยาดน้ำฟ้าแต่ว่า อยู่ในตระกูลหยาดน้ำฟ้าแต่สูงกว่าหยาดน้ำฟ้า
ครับผม
เขาเรียกว่า
จำพวกประหลอดอากาศครับผม
ประหลอดอากาศ
การอัญเชิญต้องขึ้นยอดเขาสูงๆนะ
น้ำเหมือนกัน เชิญบนยอดเขา
ข้างล่างไม่มี
เชิญบนยอดเขา
ข้างล่าง
อันนี้ก็
แก้วเมฆา
ครับแก้วเมฆาที่จะฝังในด้ามมีดอันนี้ก็เป็นเฉพาะลูกศิษย์
ครับผม
กรรมการหรือชุดกรรมการ
นี่ก็เมฆพัดนะเมฆพัดที่บนยอดเขาพนม
อันนี้แก้วเมฆพัด แก้วมาทุกอย่างจะเป็นที่เชิญบนยอดเขาพนมนะฮะในชุดที่อาจารย์ขึ้นไปวันที่ 23 เดือนเมษาเนี่ยที่ผ่านมา
ครับผมยอดเขาพนม ครับผม ครับผมครับ เราขึ้นไปเอาตัวนี้โดยเฉพาะครับผม
ครับ ครับอาจารย์ก็การก่อนท่านก็เมตตาไป อัญเชิญนะอัญเชิญให้เพื่อที่จะ ทำเป็นมีดหมอรุ่นสุริยะบารมีอาจารย์กรเขาพนม ครับ
ก็ ของสูงสุดแล้วไม่มีอาจารย์ท่านอื่นที่ทำกัน
ครับสูงสุด ครับ
เพราะว่ามันในการขึ้นเขาพนมก็
เป็นสูงสุด
ยากอยู่นิดนึง
ขึ้นก็ยากนะฮะไม่ได้พูดถึงอัญเชิญนะขึ้นก็ยากอัญเชิญนี่ไม่ต้องถามว่ายากไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ถ้าผมไปนั่งอยู่ก็ประมาณ15 ปี ก็ผอมครับ น้ำหนักลด
โอ้